โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่หาโรงแรมประมาณนั้น หาโรงแรมที่สประมาณชั่วโมงหนึ่งโทรไปประมาณยี่ ยี่สิบเจ็ดโมงไงล่ะ ยี่สิบเจ็ดเบอร์โทรทั้งนาตีทั้งพยานฟินแลนด์ บวกเข้าไป เมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่นครปฐม วันนี้เหลียวงานกับเมื่อวานนี่ว่าเมื่อเช้าเมื่อวานชั่วโมงเจ็ดโมง โอ้มันประมาณ หกโมงนี่ล่ะมาถึงวันหกโมงหกโมงเช้า มาหารีสอร์ท มีเนี่ยโยดออกมาแล้วแค่อยู่เขาเบรกครับคุณ มันจะตรงสีเรื่อยมันจะหยอกกันสีเรื่อยเบิดเมื่อละ โทรไปรีสอร์ทบอกได้ก็ไม่หมองรับพี่น้องไปเขาจะมอง
ประมาณเศร้าพอครับ
มันมีงานอีหยังล่ะประเทศบุรีรัมย์เขามีงานอีหยังพี่น้อง ก็เลยว่าสิสตาร์ทรถนอนพี่น้องไก่เลยยานเป็นสังหารหมู่ ว่าเขาออกข่าวว่าเขานอนในรถแล้วเขาตายเขาก็ย่านตายบัดนี้ ย่านบ่ได้ ย่านบ่ได้ไปเที่ยวบาวอัน บาวโฮด ก็เลยต้องเฝ้า ลงจากรถไปหาอัน มี อันกูไปยังไปนี่คือไปเฮ็ดสร้างเวลาฉันเนาะฉันดอกแนวก่อสร้างคืออะไรเป็นยังไงก็ว่ามันมันรีสอร์ทมันเหลือห้องเดียวตรงนี้ห้องนี้ก็เลยมา รีสอร์ทเหลือห้องเดียวพี่น้อง ก็เลยมานั่งเห็นผมอยู่อันรีสอร์ท รีสอร์ทดัตตี้นอนอยู่ในห้องอันนี้ไม่แซม บาเนียน โทรไปยี่สิบห้ามองเหมือนกับว่าโลตัสเขามีงานเออโลตัสนะบุรีรัมย์เขามีงาน บุรีรัมย์เขามีงาน รถตอนแรกกับว่าสินอนปั๊มน้ำมันล่ะพี่น้อง ข่อยนอนดูอยู่ แต่ว่ามันต้องคืนว่า ถ้าแม่นข่อย ช่วยมากแก๊สมันละลายมันเซ็ตแอร์ข่อยเซ็ตเซ็ตได้ว่าสันดอก บัดนี้มองจอดเป็นปั๊มแก๊สบ่นี่ปั๊มแก๊สระเบิดกูสิยังบ่นี่สันดอกนาตีสตาร์ทรถนี้มันจะมองนี่เดี๋ยวนี้สันดอก เขามีงาน โมโตจีพีจ้า รีสอร์ทเต็มหมดจ้างว่ารีสอร์ทเต็มหมดเลย รีสอร์ทเต็มหมดเลยไม่มีที่นอนเลย ว่าจะไปนอนบ้านเจ้าภาพ อันวันนี้มีงานที่อันบุรีรัมย์เนาะวันงานกฐินเขาเจ้าจ้างไปเจ้าภาพจ้างไปแสดง โปรเจกต์สองรับเชิญบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วันนี้มีสองงานดิบุรีรัมย์เสร็จตอนเช้า บุรีรัมย์ตอนเช้าเสร็จ แลนตามไปผู้แล้วพี่น้องมือเลี้ยงเอ่อบุรีอันอุบล อำเภออย่างเมียนั่นหน้าตาล
หน้าตาล
อำเภอนาตาล อำเภอหน้าตาลครับพี่น้องมือเลี้ยง อาจารย์ทักทายบ้างตอนเย็นนะ อันนี้นอนแล้วไหมก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะเมื่อเช้า เมื่อเช้าไอ้พะวงกับ วงโตเกียวโปรเจกต์สองเขาไปออกงานกันก็เลยรับโทรศัพท์ทั้งเช้าเลยแบบว่า โทรออกโทรเข้า เริ่มไปเรียนไปจะภาพเพื่อไปทั้งไหน สคริปต์นี่สคริปต์นั่นอันอันนี้ เวทีเรียบร้อยบอ ก็เลยไปนอนซ้ำ ไม่ได้ไปน้องเขาแต่คือยังไปน้องเขาอยู่พี่น้องคือยังคือยังอยู่ใต้หางน้องเขาอยู่ละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดห้องพักเต็มค่ะเขาแข่งรถ โมโต้พีจี สนามแข่งรถจ่าว่าอยู่ รีสอร์ทเต็มไปหมดแม้กระทั่ง ทีมหัวสารวัตร ภูมิใจเสนอมือนิมนต์ครับเดี๋ยวผมกำลังไปนะครับ งานเวทีกฐินผมกำลังเดินทางไปนะเนี่ย งานเวทีกฐินผมกำลังเดินทางไป เอฟ ซี รอติดตามที่วัดหนองหัวลิง ที่ครูจูนนี่กำลังอันนั้นอยู่ ตามจริงเขาจ้างโตเกียวลำซิ่งนี่แหละแต่เนี้ยมันไม่มีผมหรอกเขาก็เลยเอาผมไปรับเชิญ โตเกียวลำซิ่งถ้าเอาแบบไม่เต็มวงอ่ะมันต้องรับเชิญอย่างเดียวมันต้องจ้างเป็นคนแต่ถ้าเกิด ถ้าจ้างในราคาแบบทำมาแบบเฉพาะโปรเจกต์สองอ่ะ ไม่มีผมวันนี้เขาจ้างผมไปผมก็เลยเอาแดนเซอร์ไปด้วยวันนี้ ก็หาค่าตัวเขาไปย้อนว่าอยากให้แดนเซอร์เขาไปติดไปยาวน้ำ อันนี้บรรยากาศของที่เราแต่งหน้านะ หาหมอว่าว่าสิบว่าสิบว่าสิบเขารีสอร์ทแล้วมันโทษยากหลายโทษอยู่ชั่วโมงหนึ่ง หาหมองเขารีสอร์ทชั่วโมงหนึ่งข่อยศูนย์หลายข่อยเรียกว่า นอนแม่นปั๊มมันเห็นนาทีเฮานาทีกำลังจิหลับกำลังยังงวยเขาก็ขึ้นไปว่าเขายานตายเขาก็เล่น เอากระจกลง กระจกลงกับฝนตกบัดนี้ <laughs> ย่านตายแล้วปล่อยไปแซ่ตอนนั้นเนี่ย พ่อหาเฮดสักคนในแต่ละทีม มันมันมีมีเฮดหมดแหละแต่ว่าด้วยความว่ามันมันไม่ลงตัวมันมันยังงาน อยู่ในสิบงานแรกเนี่ยมันต้องประคับประคองผมต้องตรวจสอบงาน ถามว่าปล่อยเขาได้ว่าปล่อยได้เขาก็มืออาชีพหมดอะซุ่มหมอลำซิ่งผู้จุนซุ่มประจำวงเขาเขาเขามืออาชีพหมดแต่ว่า ความเป็นเพื่อนฟินแลนด์ต้อง ต้องจอบไหม อย่าบักคักอย่าเสียโลโก้เจ้าของ โตเกียวบ่เคยผิดหวังกับนั้นแล้วถ้าเอาโตเกียวไปใส่แล้ว ก็ต้องมีการควบคุม โตเกียวยิ่งยิ่งยิ่งเป็นโตเกียวที่ไม่มีบอสบิ๊กไปอ่ะไม่มีไม่มีคนแบบว่าไป นั่งกดดันอยู่หน้างานอ่ะ ยิ่งต้องคุมออนไลน์มันต้องยิ่งแบบ มือหนึ่งมอนคักจ่ายแล้วมีไลฟ์สดต่อนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลับนะ เพราะว่า เขามีไลฟ์อีกเขาพักเบรก ทอดกฐินอยู่ เขาพักเบรก พักเบรกทอดกฐินอยู่พี่น้อง วันนี้ก็แสดงที่วัด หนองหัวลิง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งานเช้า ก็ขอบคุณเจ้าภาพที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในผลงานในฝีมือของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แบบว่า สามารถเอ่ออ่าเราทำวงมาตอนนี้มีสองวงเนาะทำงานผลิตออกมาสองวงก็คือ โปรเจกต์หนึ่ง เป็นแนวคอนเสิร์ตแสดงสองชั่วโมงกับโปรเจกต์สองห้าชั่วโมง ก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่แบบว่าไว้วางใจให้เราไป สร้างผลงานให้เราไป แสดงรับชมสร้างความสนุกให้กับ เอฟ ซี ก็ถือว่า เอฟ ซี เพิ่งกับไว้ใจอยู่ อืม ถือว่า เอฟ ซี ไว้ใจเราอยู่ นะครับ พาไปดูโซเฟอร์นอนดีกว่า Speak English big boss. Yes, hello. Hello, hello. หมูเด้งนอนอยู่
หมูเด้งนอน
ขับกันเองก่อนประมาณ โลนะครับไม่แซมขับบัดนี้เห็นไม่แซมขับไปงาน งานมันก็ประมาณสิบกิโล บ่หอดก่อน งานประมาณงานประมาณสิบกิโลนะครับ ให้นอนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางตอนเย็นอันนี้เดี๋ยวขับกันเองก่อน ขับกันเองก่อนประมาณ ไม่ไกลแล้วประมาณบ่ายสองบ่ายสองจะมารับใหม่ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามมันจะมารับ ปกติไปนอนอยู่ตามงานก็ได้แต่ว่าอยากให้นอนในนี้มันจะได้สบายไม่ใช่หรอกงานมันไกล สีไง มันสีผ้าข่อยงวยลงกันคู่สา ประสบการณ์ข่อย เห็นมาหลายแล้ว เพราะว่าถ้าเรา เรารู้เลยว่าถ้าเราไปงานงานมันมาจากกรุงเทพแล้วมันมาบุรีรัมย์บุรีรัมย์ต้องไปอุบลต่อ อุบลต้องตนพรุ่งนี้ที่ไหนแม่กาฬสินธุ์บอก
วาปีปทุมค่ะ
พรุ่งนี้สารคาม โอ้ยมันมันหลายงานมาก เดี๋ยวมันพาค่อยลงข้างทาง เป็นยังบ่ได้เด้ หน้าเท่าไหร่ เขาว่าเสียของเก่งมันข้างในวะนะไม่แมนจะบอก
เราซึ่ง
มันตูสู้เว้ย
เขาก็น่ารักแต่เอาออกก็ก็สบายสบาย
ก็ประมาณนี้ก็ได้
ใช่ครับผม
โออาโอโอโอ
กาแฟร้อนสักแก้ว
ใช่กระเทียมแก้ว ให้หมูเด้งนอนก่อนใช่ เพื่อความเป๊ะความปัง ขอขอบคุณทุกคน ไปคอนเสิร์ตก่อนนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับผม